สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง ที่นำเสนอ หวยรัฐบาลไทย ประจำวันที่สองมกราปีหกเก้า สูตรนี้จะเป็นสูตรเลขวิ่งพี่น้อง วิ่งสามตัวบน สูตรนี้มาได้ทั้งหลักร้อย หลักสิบ และก็หลักหน่วยบนครับ เราคำนวณย้อนหลังให้ประมาณ เจ็ดแปด งวด ก็มีเข้ามีหลุดบ้าง ก็ส่วนมากก็จะมา หนึ่ง ที่เข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวดติดต่อกัน ใครที่ชอบเสี่ยงเสี่ยงโชคในการเลขวิ่งสามตัวบน ก็ไปก็สามารถนำเลขที่คำนวณออกมาได้เนี่ยไปสามารถเสี่ยงโชคได้ครับ แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่าน แต่ถ้าใครชอบสูตรนี้ ก็กดไลค์กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการคำนวณสูตรต่อๆไปด้วยครับ อ่ะ ไม่ให้เสียเวลาพี่น้อง สูตรมันจะบอกว่าให้นำหกตัวบนเนี่ยครับ มาใช้ในการคำนวณ อ่า อย่างเช่นงวดที่ผ่านมางวดงวดนี้ อ่า สี่หกหนึ่ง สี่หกหนึ่ง สองห้าสอง เรานำหลักแสน มาบวกด้วยหลักหน่วย มาบวกด้วยสามคงที่ก็จะได้เลขวิ่ง อ่า อย่างเช่น งวดที่ออก สี่หกหนึ่ง สองห้าสอง อ่า เรานำหลักแสน หลักแสนก็คือ สี่ บวกด้วยหลักหน่วยบน สี่บวกสอง เป็น หก บวกด้วยสามคงที่ หกบวกสามได้เก้า เลขงวดนี้ออก แปดเก้าห้า ก็คือเก้าจะเข้าครับพี่น้องทำไมให้เสียเวลาพี่น้อง เราคำนวณงวดวันที่สองมกราคมปีหกเก้าให้แล้วครับพี่น้อง อ่า เปิดเลย นี่ครับ งวดวันที่สองมกราปีหกเก้า เราลำดักแสนคือเจ็ดบวกด้วยหลักหน่วยบนคือห้า เจ็ดบวกสาม เจ็ดโทษทีเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองบวกด้วยสามคงที่เป็นสิบห้าจับตัวหลังจะได้ห้าอ่ะพี่น้อง วิ่งสามตัวบนสรุปได้ก็คือเลขห้าสามารถนำเลขนี้ไปเสี่ยงโชคในสามตัวบนได้ครับ แต่มันที่ผ่านมามันไม่กำมันไม่กำหนดให้นะครับว่ามันจะอยู่หลักร้อยหลักสิบหรือหลักหน่วย มันสามันสามารถไปอยู่ในหลักไหนก็ได้ ก็คือง่ายๆก็คือสรุปวันที่สองมกราคมเลขวิ่งสามตัวบนก็คือห้าขอให้โชคดีครับ